Fun Magnets take a trip around the world. Wow, sound interesting. รีไซเคิล
รีไซเคิลสีอะไร สีเหลืองอะประหยัดสีเหลือง ถูกป่ะ
Animal ครับ เป็นของเล่นที่เราใช้แม่เหล็กในส่วนประกอบ
เราจะเห็นปลาลอยขึ้นไปด้านบน
เนื่องจากปลามีคลิปหนีบกระดาษติดอยู่
ซึ่งแม่เหล็กจะดึงดูดสารแม่เหล็กได้
แม่เหล็กไฟฟ้า
เป็นแม่เหล็กที่สนามแม่เหล็กเกิดจาก
กระแสไฟฟ้า วิธีทำง่ายๆคือ
นำลวดทองแดงพันกับโลหะ
นำไปใช้ประโยชน์ในการแยก
ขยะอิเล็กทรอนิกส์
ขยะทั่วไปเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก
เราจึงต้องนำไปทิ้งให้ถูกประเภท ขยะรีไซเคิลเป็นขยะที่นำมาใช้ใหม่ได้